I'm off to work. Bye.
งั้นฉันไปทำงานก่อนล่ะ ไข่2ฟองกับเบคอน3ชิ้น โอ้ไปโรงเรียนดีกว่าเดี๋ยวสายอีกเมแกนไปกันเถอะเงียบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เธอทิ้งฉันไว้คนเดียวไปแล้วเหรอ เนี่ยเมื่อวานก็ทิ้งฉันนี่เธอนี่ช่างมีปัญหาเหลือเกิน
Hands up! One sudden move and you're dead.
ยกมือขึ้นอย่ากระดุกดิกนะไม่นั้นคุณตาย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมุกเดิมอีกแล้วเหรอ
Bang!
โป่งพ่องตาย คุณรู้ไหมล่ะเขาใช้มุกนี้กันติดต่อ2วันไม่ได้นะ
Hey, you're dead. You can't talk.
เฮ้ยคนตายก็พูดไม่ได้นะ ขอโทษนะแต่ฉันไม่สนใจจะเข้าชมรมคอสเพลย์ของคุณหรอก
All you know about my club.
มันก็แค่เรื่องตลก เอง
I didn't even.
ฮะ เขารู้ยังไงว่า ฉันจะชวนเขาเข้าชมรมคอสเพลย์ฉันไม่เคยบอกเขาเลยนี่นา
I'm so bored. Nothing exciting ever happens in this town.
เสียงพากย์เร้าใจดีวะแล้วไม่สนใจจะเข้าชมรมของฉันเหรอใช่ไม่สนหรอกขอโทษนะ นั่นฉันต้องไปแล้ว
Bye.
อ้าวเด็กสองคนนี้โอ้มันยืนอยู่ข้างหน้านี่อีกแล้ว โอ้
Are you crazy? I could never.
จะบ้าเหรอฉันไม่เคยนะ
Oh, hi.
โอ้หวัดดีตองโอ้หวัดดีโซอี้ไปเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเกิดบ้าอะไรวะเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเมื่อวานเลย
By the way, why didn't you answer my call?
แล้วทำไมเธอไม่รับสายฉันตอนเช้าล่ะอ้าวฉันก็บอกเธอไปแล้วนี่นะว่าฉันไม่รับสายเร็วขนาดนั้นหรอกเหมือนที่ เราบอกเธอเมื่อวานว่า เราไม่สามารถรับสายเธอตอนเช้าได้เพราะคือแบบ โทรมาตอนเช้าเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเราแบบเราง่วงไงโอ้ยอย่างงี่เง่าเลยอ่ะอีกอย่างฉันก็แค่จะบอกเรื่องสำคัญกับเธอนะเอ้าถ้าสำคัญก็บอกตอนนี้ดิ
Doesn't matter.
นั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
What we better.
ก็ชวนไปเรียนตามปกติ
Good morning, class. Please take your seats. Hello? Hey!
ว่าไงครับอาจารย์นั้นลุกขึ้นมาหน้ากระดานมา ลุกเอาอีกแล้วเหรอ
Now.
เมื่อวานในเกมนี้ผมตอบไปว่าผมก่อฟอสฟอริก ตามจริงอะคำตอบที่ถูกคือกำมะถันเมื่อวานผมตอบผิดไง
Looks like you at least weren't sleeping through the whole lesson.
อย่างน้อยคุณก็
Correct.
ถึงหลับแต่คุณก็ฟังฉันนี่นาถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวก่อนมันก็คำถามเดียวที่ถามฉันเมื่อวานนี่นะงั้นผมตอบว่าคำถามหลอกแล้วกัน
Wrong. Go back to your seat and start paying attention.
ผิดแล้วตามจริงกดย้อนกลับก็ได้ว่าไปตอบให้ถูกๆช่างมันนะ เดี๋ยวตอนทำเดี๋ยวผมลบปุ่มย้อนกลับออกนะครับจะได้ไม่ต้องย้อน เล่นยากๆหน่อยเฮ้ยกลับบ้านไปนั่นไปก่อนได้เลยนะฉันต้องมีบางอย่างที่ต้องทำอ่ะนี่ วันนี้เธอทำตัวแปลกๆอ่ะรู้ไหม ไม่มีอะไรหรอก
Okay then.
อ่ะงั้นฉันไปละโอ้ถ้าใครถามว่าฉันไปไหนนะบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้วเหมือนเดิมเปียบ
Oh.
เฮ้ยระวังเว้ย กลางหัวเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยขอโทษครับพี่แม่มาได้ตรงเวลาพอดีเลย <laughs> อีกแล้วเนี่ยนี่แกตั้งใจปาหัวฉันเหรอเอ๊ะพรุ่งนี้ไปปาร์ตี้กันไหม คุณไปปะเอ้ยแล้ววันนี้ไม่ใช่ปาร์ตี้เหรอบ้าเปล่าเราปาร์ตี้เป็นวันศุกร์ไม่ใช่เหรอโซอี้ไม่ได้บอกคุณเหรอว่าจะชวนคุณไปปาร์ตี้อ่ะเฮ้ยนี่บ้าอะไรวะเนี่ยเอ้าแล้ววันนี้วันอะไรอ่ะเอาเฮ้ยไอ้โง่ถามอะไรโง่วะไอ้ตอบดิวันนี้วันพฤหัสครับเอาเฮ้ยมึงล้อเล่นกูเปล่าเนี่ย อะไร ล้อเล่นอะไรเล่า เฮ้ยบ้าไปดีกว่า ไอ้ <laughs> นี่บอกเฮ้ยมึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ย